กลับมาติดตามคนค้นโลกอีกเช่นเคยนะครับ คนค้นโลกคลิปนี้พาไปหาคำตอบกับคำถามที่ว่าใครเป็นคนสร้างสฟิงซ์ไขปริศนาลึกลับอียิปต์โบราณนานกว่า 4,000 ปีครับ เรื่องราวที่จะถ่ายทอดให้ผู้ชมทั้งหลายได้รับรู้ในครั้งนี้คือสิ่งต่างๆที่เราทราบเกี่ยวกับมหาสฟิงซ์แห่งกีซ่าอันเป็นผลมาจากการศึกษาวิจัยเยี่ยงนักสืบอย่างยาวนานนับหลายปีโดยเหล่านักโบราณคดีและนักอียิปต์วิทยาทั้งหลายด้วยกายาเฉกเช่นราชสีห์และใบหน้าเยี่ยงราชันมหาสฟิงซ์แห่งกีซ่าได้กลายเป็นสัญลักษณ์ประจำอียิปต์โบราณดังที่ทุกคนรับรู้และเป็นแรงบันดาลใจไปยังประติมากรรมจำลองแบบอันใหญ่โตที่ผุดขึ้นในทั่วทุกมุมโลกตั้งแต่ที่ลาสเวกัสเนวาดาจนถึงเมืองหลานโจวประเทศจีนเป็นเวลาหลายพันปีมาแล้วที่อนุสาวรีย์ขนาดมหึมานี้นอนหมอบอยู่ณเบื้องเท้าของบรรดาพีระมิดแห่งกีซ่าเพื่อปกปักสุสานแห่งนี้เฉกเช่นเดียวกับผืนทะเลทรายที่กลบฝังมันในช่วงเวลาแห่งการละเลยความนิยมของสฟิงซ์มีทั้งพุ่งทะยานและตกต่ำและเมื่อใดก็ตามที่มันปรากฏตัวขึ้นจากการกลบฝังกายาอันมหึมาของอนุสาวรีย์ปักหลั่นแห่งนี้ก็ได้บันดาลและปลุกเร้าความรู้สึกฉงนสนเท่และความอัศจรรย์ใจให้แก่ผู้ที่ได้จ้องมองนักโบราณคดีเชื่อกันว่ามหาสฟิงซ์ถูกสร้างขึ้นเมื่อสมัยอาณาจักรเก่าของอียิปต์ราว 2,575 ถึง 2,150 ปีก่อนคริสต์ศักราชโดยฟาโรห์คาเฟรแห่งราชวงศ์ที่ 4 และเป็นหนึ่งในมหาประติมากรรมที่เก่าแก่และใหญ่โตที่สุดในโลกมันมีความสูงจากฐานถึงด้านบนสุดของศีรษะกว่า 20 เมตรและยาว 73 เมตรจากอุ้งเท้าหน้าจนถึงหางส่วนใหญ่ของประติมากรรมชิ้นนี้ถูกสลักขึ้นโดยตรงจากหินปูนจากกีซ่าและเสริมด้วยบล็อกหินปูนศีรษะของสฟิงซ์มีภาพลักษณ์ของความสูงศักดิ์ทั้งยังประดับไปด้วยบางสัญลักษณ์ตามขนบประจำราชวงศ์ของอียิปต์ยุคโบราณเช่นเนเมสเครื่องเศียรทำจากผ้าที่เหล่าฟาโรห์องค์ต่างๆได้สวมใส่ส่วนบนหน้าผากเศษซากของรูปงูเห่าหลวงซึ่งถูกสลักลงไปก็ยังคงปรากฏให้เห็นอยู่ลักษณะเค้าโครงใบหน้าต่างๆของสฟิงซ์มีลักษณะแบบเพศชายและแม้กาลเวลาจะช่วงชิงจมูกและเคราเยี่ยงราชาของประติมากรรมยิ่งใหญ่ชิ้นนี้แต่รูปเขาอื่นๆยังคงมีลักษณะชัดเจนแม้ว่ามันจะถูกกัดกร่อนไปบ้างก็ตามทีอุ้งเท้าขนาดยักษ์ทั้งคู่เหยียดออกหน้ากายาราชสีห์ของสฟิงซ์หางของมันพันรอบลำตัวซึ่งครั้งหนึ่งเคยถูกปะผิวหน้าด้วยบล็อกหินปูนคุณภาพสูงจากเมืองหินที่ทูรา กระนั้นชั้นผิวหน้าดังกล่าวก็เสื่อมสภาพไปตามกาลเวลาบางส่วนนั้นถึงกับอันตรธานหายไปจนหมดแม้มันจะได้รับการบูรณะหลายครั้งในหลายศตวรรษที่ผ่านมา บรรดานักโบราณคดีค้นพบร่องรอยเม็ดสี สีฟ้า เหลือง และแดงบนส่วนต่างๆของสฟิงซ์ทำให้มีความเป็นไปได้ว่าในกาลครั้งหนึ่งมันเคยถูกประดับประดาอย่างมีสีสัน เมื่อศตวรรษที่ 1ในคริสต์ศักราช พลินีผู้เฒ่า นักเขียนชาวโรมัน บรรยายถึงรูปลักษณ์สีสันเจิดจ้าของสฟิงซ์ไว้ว่า ใบหน้าของอสูรกายตนนี้เป็นสีแดง ปริศนาของสฟิงซ์ในตำนานกรีก ในยุคกรีกโบราณ สฟิงซ์คือปีศาจผู้มีศีรษะเป็นสตรี ลำตัวเป็นสิงโต และมีปีกของนก นางคืออสูรกายอำมหิต ซึ่งสังหารผู้ใดก็ตามที่ไม่สามารถตอบปริศนาของตนได้ ความโหดร้ายดังกล่าวนี้มีชื่อเสียงมากที่สุดในเทพกรนำเรื่องอีดิปุส ตรงกันข้าม ญาติชาวอียิปต์ของเธอคือตัวตนแห่งความกรุณาและการปกป้อง ผู้พิทักษ์เหล่ากษัตริย์และดินแดนแห่งนี้ ส่วนต้นกำเนิดของคำว่าสฟิงซ์ไม่เป็นที่ทราบแน่ชัด แต่มันอาจมีรากจากคำว่าชีเซฟแอนอันมีความหมายว่าภาพมีชีวิตในภาษาอียิปต์ซึ่งเป็นคำที่ใช้เมื่อกล่าวถึงภาพแสดงต่างๆของทวยเทพและฟาโรห์ต่างจากปีศาจของกรีก มหาสฟิงซ์มีศีรษะของบุรุษเพศและไม่มีปีก กระนั้นรูปลักษณ์ของสฟิงซ์ตัวอื่นๆ ซึ่งปรากฏอยู่ในต่างยุคสมัยของอียิปต์โบราณก็มีความแตกต่างกันออกไป โดยแม้ลำตัวของสิงโตจะยังคงอยู่ แต่ศีรษะของพวกมันกลับเปลี่ยนแปลงไปในหลากหลายรูปแบบ นอกจากศีรษะแบบมนุษย์แล้ว สฟิงซ์เหล่านี้ยังมีหัวของสัตว์ต่างๆ เช่นแกะตัวผู้ หมาใน เหยี่ยว และจระเข้ บรรดารูปสลักเช่นนี้มักถูกพบในฐานะส่วนประกอบหนึ่งของสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆในอียิปต์ เช่น สฟิงซ์ศีรษะเหยี่ยว จากสมัยศตวรรษที่ 13 ก่อนคริสต์ศักราช 2 ตัว ถูกพบที่วิหารประจำฟาโรห์รามเลสที่ 2 ณ อาบูซิมเบล หรือถนนแห่งสฟิงซ์ที่ลักซอร์ ซึ่งถูกสร้างขึ้นเมื่อศตวรรษที่ 4 ก่อนคริสต์ศักราช และยังคงยืนเฝ้าพิทักษ์แนวถนนยาวเกือบ 2.41 กิโลเมตร ซึ่งเชื่อมต่อวิหารต่างๆที่คานักและลักซอร์เข้าด้วยกัน ในขณะที่สฟิงซ์แห่งกีซ่าใช้เวลากว่า 4,500 ปี เฝ้ามองกาลเวลาแต่ละศตวรรษดำเนินผ่านไป ความคิดเห็นที่ผู้คนมีต่อสิ่งมหัศจรรย์ปักหลั่นนี้ก็กลับเปลี่ยนแปลงไปอย่างมหาศาล พร้อมกับแต่ละปีที่ก้าวไปข้างหน้าเมื่อครั้งราชอาณาจักรเก่า มันเป็นทั้งสิ่งที่ผู้คนเคารพบูชา และยอมรับว่าเป็นส่วนหนึ่งของเขตแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งมหาสุสานที่กีซ่า แต่เมื่อระบอบการปกครองใหม่ๆขึ้นครองราชย์ สฟิงซ์ตนนี้กลับถูกทอดทิ้ง ผืนทะเลทรายที่พัดพาเข้ามากลบฝังร่างของมัน จนกระทั่งมีเพียงส่วนหัวเท่านั้นที่ยังคงมองเห็นได้ กระนั้นเมื่อเวลาผ่านพ้นไปผู้มาเยือนกีซ่าทั้งหลายก็ได้ค้นพบยักษ์ใหญ่ผู้เฝ้าคอยอย่างอดทนที่จะถูกค้นพบอีกครั้งและแล้วในยามที่มหาประติมากรรมแห่งนี้ผุดขึ้นจากทรายที่กลบฝังชีวิตของมันก็กลับฟื้นคืนขึ้นพร้อมกับนักท่องเที่ยวหน้าใหม่ผู้พร้อมใจมารวมตัวกันเพื่อรู้สึกอัศจรรย์ใจไปกับขนาดความลึกลับและความอดทนยิ่งยวดของมันผู้ใดกันที่สร้างสฟิงซ์แห่งนี้ความลึกลับที่สุด2ประการเกี่ยวกับมหาสฟิงซ์แห่งกีซ่าได้แก่มันสร้างขึ้นเมื่อใดและใครเป็นผู้สร้างมันขึ้นมาความคิดเห็นซึ่งเป็นที่ยอมรับอย่างกว้างขวางที่สุดในวงวิชาการคือมันสร้างขึ้นเมื่อราว 4,500 ปีที่แล้วเมื่อครั้งสมัยราชอาณาจักรเก่าในช่วงเดียวกับการสร้างบรรดามหาพีระมิดแห่งอื่นๆและชัดเจนว่ามหาสฟิงซ์และสุสานมหึมาเหล่านี้มีความเกี่ยวข้องกันเพราะมันสามารถเห็นได้ว่ายักษ์สาผู้พิทักษ์ตนนี้นอนหมอบอยู่ตรงกลางระหว่างกลางพีระมิด2แห่งซึ่งสร้างโดยฟาโรห์แห่งราชวงศ์ที่4 2พระองค์ได้แก่คูฟูผู้ทรงครองราชย์เมื่อช่วงราว 2,500 ปีก่อนคริสต์ศักราชผู้สร้างมหาพีระมิดและคาเฟรราชโอรสของพระองค์ผู้ทรงสร้างสุสานของพระองค์เองซึ่งแม้จะมีขนาดเล็กกว่ามหาพีระมิดเล็กน้อยแต่ก็ยังคงเป็นสถาปัตยกรรมอันน่าประทับใจในขณะที่บรรดาพีระมิดของเหล่าผู้ปกครองอียิปต์โบราณยุคแรกเริ่มเหล่านี้ยิ่งใหญ่อลังการบันทึกต่างๆเกี่ยวกับฟาโรห์เหล่านี้กลับแทบไม่ปรากฏอยู่นักโบราณคดีทั้งหลายจำเป็นต้องใช้วิธีการแบบนักสืบเพื่อพยายามไขปริศนาว่าผู้ใดกันที่สร้างมหาสฟิงซ์แต่จนถึงทุกวันนี้ยังไม่มีการค้นพบหลักฐานชี้ชัดและจารึกต่างๆซึ่งยกย่องและกล่าวถึงคูฟูหรือคาเฟรในฐานะผู้บัญชาให้สลักมันขึ้นแต่อย่างใด สมมุติฐานซึ่งเป็นที่ยอมรับอย่างกว้างขวางที่สุดและได้รับการสนับสนุนโดยนักอียิปต์วิทยาเช่นมาร์คเลเนอร์และซาฮีฮาวาสเสนอว่าคาเฟรทรงมีพระบัญชาให้สร้างมหาสฟิงซ์เพื่อรวมมันเข้าเป็นส่วนประกอบหนึ่งของอนุสาวรีย์อื่นๆซึ่งพระองค์ทรงมีแผนให้สร้างขึ้นโดยบรรดาอนุสาวรีย์ต่างๆที่กล่าวมานั้นมีทั้งที่บรรทมนิรันดร์กาลของตัวพระองค์เองและกลุ่มวิหารซึ่งตั้งอยู่รายรอบรวมอยู่ด้วยและนักวิชาการเหล่านี้ยังศึกษาทั้งซากของมหาสุสานดังกล่าวและสิ่งปลูกสร้างอื่นๆที่ฟาโรห์แต่ละองค์ทรงบัญชาให้สร้างขึ้นในบริเวณเดียวกันและพบว่าการวางตำแหน่งของมหาสฟิงซ์ในแผนผังการจัดเรียงของกลุ่มสถาปัตยกรรมอันประกอบไปด้วยพีระมิดและวิหารฝังพระศพต่างๆของคาเฟรนั้นมีความถูกต้องลงตัวตามแบบแผนมากกว่าบ่งชี้ถึงการวางแผนและคิดไตร่ตรองอย่างละเอียดถี่ถ้วนพวกเขาเชื่อว่ามหาสฟิงซ์ถูกสลักขึ้นจากหินปูนก้อนมหึมาซึ่งเป็นไปได้ว่าอาจถูกค้นพบขณะเหล่าแรงงานตัดหินก้อนใหญ่สำหรับการก่อสร้างวิหารต่างๆในบริเวณใกล้กัน ในขณะเดียวกันผู้ศึกษาบางรายกลับเสนอว่ามหาสฟิงซ์มิได้ถูกสลักขึ้นในยุคสมัยที่กล่าวไปข้างต้นแต่เป็นในเวลาที่นานนมก่อนหน้านั้นข้อเสนอดังกล่าวอ้างอิงจากศิลาจารึกรายการอันเป็นจารึกจากราว 670 ปีก่อนคริสต์ศักราชเรียกว่าหนึ่งสหัสวรรษหลังเหตุการณ์เรื่องราวต่างๆที่มันกล่าวถึงในจารึกมันชี้ว่ามหาสฟิงซ์ได้รับการปฏิสังขรณ์ในรัชสมัยของฟาโรห์คูฟูอันเป็นการบอกโดยนัยว่าอนุสาวรีย์แห่งนี้มีขึ้นก่อนรัชสมัยของฟาโรห์องค์แรกๆทั้งสองแต่อย่างไรก็ตามแผ่นจารึกนี้ก็เต็มไปด้วยความคลาดเคลื่อนทำให้ผู้เชี่ยวชาญหลายรายมองมันด้วยความคลางแคลงใจอย่างมาก วิหารแห่งมหาสฟิงซ์ณบริเวณตรงข้ามกับมหาสฟิงซ์เศษซากของวิหารแห่งหนึ่งซึ่งเป็นไปได้ว่าถูกสร้างขึ้นพร้อมกับอนุสาวรีย์ยักษ์แห่งนี้ยังคงหลงเหลือให้เห็นและแม้การก่อสร้างศาสนสถานแห่งนี้จะไม่เคยสำเร็จเสร็จสิ้นก็เป็นที่เชื่อกันว่ามันได้รับการสถาปนาให้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เพราะมีภาพตัวแทนซึ่งแสดงร่างปรากฏต่างๆของสุริยเทพเรหรือราซึ่งบรรดานักโบราณคดีค้นพบวิหารแห่งนี้และถ้าสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้สร้างแล้วเสร็จมหาสฟิงซ์ซึ่งตั้งอยู่ที่ด้านหลังของมันก็จะกลายมาเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มเทวสถานแห่งนี้การขุดสำรวจครั้งต่างๆเมื่อต้นศตวรรษที่ 20 เผยให้เห็นถึงซากบล็อกหินปูนมโหฬารของวิหารแห่งนี้เป็นไปได้ว่าบล็อกเหล่านี้ถูกปะผิวหน้าด้วยหินแกรนิตส่วนพื้นนั้นสร้างขึ้นด้วยหินอลาบัสเตอร์จากข้อมูลของเฮอร์เบิร์ต ริเกะและซีเอฟริดช็อตสองนักอียิปต์วิทยาชาวเยอรมันเสาทั้ง 24 ต้นที่ลานส่วนกลางของมันอาจเป็นสัญลักษณ์แทนเวลา 24 ชั่วโมงของแต่ละวันและอาจใช้เป็นหลักพิงสำหรับรูปสลักต่างๆประจำฟาโรห์หากรูปสลักเหล่านั้นถูกนำมาตั้งขึ้นนอกจากนี้แล้ววิหารแห่งนี้ยังมีแท่นบูชาแท่นหนึ่งณตรงกลางของมันอีกด้วยวิหารแห่งนี้มีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์2แห่งโดยแห่งหนึ่งอยู่ทางทิศตะวันออกและอีกแห่งอยู่ทางทิศตะวันตกสถานฝั่งตะวันออกอาจถวายต่อเคปรีเทพแห่งอรุณสุริยะและสถานฝั่งตะวันตกอาจถวายแด่อาทุมเทพแห่งอาทิตย์อัสดงเป็นไปได้ว่าสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ทั้งสองแห่งถูกปิดล้อมรอบแต่พื้นที่ตรงกลางถูกเปิดให้เห็นฟากฟ้าเบื้องบนและปล่อยให้แสงเจิดจรัสของเรสุริยะเทพผู้ทรงพลังฉายมาในทุกคราที่ดวงอาทิตย์โคจรขึ้นสู่จุดสูงสุดในแต่ละวันระหว่างช่วงปรากฏการณ์วิษุวัตแต่ละครั้งหรือวันที่กลางวันและกลางคืนยาวนานเท่ากันการเรียงตัวของดวงดาวทางดาราศาสตร์สามารถถูกสังเกตได้จากทั้งวิหารแห่งมหาสฟิงซ์ตัวมหาสฟิงซ์เองและพีระมิดของคาเฟร ผู้ชมซึ่งยืนอยู่บนแกนระหว่างตะวันตกและตะวันออกของวิหารและมุ่งสายตาไปยังอาทิตย์ตกดินในทิศตะวันตกจะสามารถมองเห็นการตกดินของสุริยะวิสุวัตณด้านใต้ของมหาสฟิงซ์และพีระมิดของคาเฟรได้เช่นกันเหล่านักวิชาการชี้ถึงปรากฏการณ์ดังกล่าวนี้เพื่อสนับสนุนทฤษฎีซึ่งกล่าวว่าคาเฟรคือผู้ทรงสร้างมหาสฟิงซ์ราว 1,000 ปีต่อมาฟาโรห์อาเมนโฮเทปที่2แห่งราชวงศ์ที่ 18ทรงสร้างวิหารขนาดเล็กแห่งหนึ่งใกล้กับซากกลุ่มสถาปัตยกรรมของคาเฟรวิหารจากสมัยราชอาณาจักรใหม่ซึ่งถูกสร้างด้วยอิฐดิบและตั้งชิดกับมุมฝั่งตะวันออกเฉียงเหนือของวิหารแห่งมหาสฟิงซ์แห่งนี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อถวายแด่เทพฮอรัสแห่งขอบฟ้าผู้ทรงมีความเกี่ยวโยงกับมหาประติมากรรมชิ้นนี้เมื่อครั้งสมัยนั้นนิมิตขององค์ชายหลังการเสื่อมอำนาจลงของราชอาณาจักรเก่าทั้งมหาสฟิงซ์และสิ่งปลูกสร้างต่างๆรอบตัวมันก็ถูกทอดทิ้งและหมดสภาพลงพวกมันหลับไหลนิทราเป็นเวลากว่าหลายศตวรรษขณะที่ทะเลทรายกองทับถมขึ้นรอบๆกระนั้นในระหว่างยุคราชอาณาจักรใหม่ราว 1,539 ถึง 1,075 ปีก่อนคริสต์ศักราชอนุสาวรีย์ยักษ์แห่งนี้ก็กลับฟื้นคืนชีวิตขึ้นมาใหม่เมื่อฟาโรห์หนุ่มองค์หนึ่งใช้มันเป็นเครื่องมือเชื่อมโยงการครองราชย์ของพระองค์เข้ากับเหล่าผู้ครองอำนาจเมื่อครั้งกาลนานก่อนระหว่างสองอุ้งเท้าของมหาสฟิงซ์ศิลาจารึกแห่งความฝันของฟาโรห์ทุตโมสที่ 4 ถูกตั้งไว้ศิลาจารึกซึ่งถูกค้นพบเมื่อปี 1817 นี้กลายมาเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มประติมากรรมมหาสฟิงซ์หลังเวลาผ่านไปเนิ่นนานโดยมันถูกตั้งไว้ณสถานที่แห่งนี้เมื่อช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งในสมัยราชวงศ์ที่ 18 หินจารึกมหึมาแผ่นดังกล่าวถูกสลักขึ้นด้วยหินแกรนิตอันแข็งแกร่งหนักราว 15 ตันและสูงราว 3.66 เมตรนอกจากนี้แล้วแผ่นศิลานี้ยังมีข้อความจารึกต่างๆซึ่งสลักลงอย่างโอ่อ่างดงามเพื่อบอกเล่าถึงเรื่องราวหนึ่งจากเมื่อครั้งที่ฟาโรห์ลำดับที่ 8 แห่งราชวงศ์ที่ 18 องค์นี้ยังทรงเป็นเจ้าชายผู้ทรงพระเยาว์และมหาสฟิงซ์ยังถูกกลบฝังใต้ผืนเม็ดทรายจนถึงระดับหัวไหล่ทั้งสองเรื่องราวบนศิลาจารึกดังกล่าวเล่าถึงเหตุการณ์ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อยามบ่ายของวันหนึ่งเมื่อสุริยะเทพทรงปรากฏกายขึ้นด้วยรูปลักษณ์ของมหาสฟิงซ์และตรัสกับเจ้าชายทุสโมสผู้ทรงบรรทมพักผ่อนภายใต้ร่มเงาของประติมากรรมแห่งนี้ว่าตนเองจะช่วยให้มนุษย์ผู้นี้กลายเป็นผู้ปกครองแผ่นดินหากพระองค์สามารถขจัดปัดเป่าเม็ดทรายซึ่งห้อมล้อมปกคลุมมหาสฟิงซ์ได้สำเร็จกระนั้นตอนจบของเรื่องเล่านี้ก็สาบสูญไปกับกาลเวลาเนื่องเพราะส่วนของข้อความจารึกซึ่งถูกกัดกร่อนหายไป ทุตโมสที่ 4 ทรงใช้เรื่องราวนิมิตครั้งนี้สร้างความชอบธรรมในฐานะฟาโรห์ให้กับตนเอง เนื่องเพราะแท้จริงแล้ว พระองค์ทรงมิใช่ราชโอรสผู้มีสิทธิ์สืบทอดบัลลังก์ต่อจากอาเมนโฮเทปที่ 2 ผู้ทรงเป็นพระบิดาของพระองค์เป็นลำดับแรก ไม่ว่านิมิตดังกล่าวจะเป็นเรื่องจริงหรือไม่ มันก็กลายเป็นเครื่องมือชวนเชื่ออย่างดี ฟาโรห์องค์ใหม่ผู้นี้ทรงผูกโยงตนเองเข้ากับเหล่าทวยเทพและสายสันติวงศ์อันสืบทอดมาตั้งแต่ครั้งโบราณกาล จากนั้นฟาโรห์ทุตโมสที่ 4 จึงทรงเริ่มบูรณะมหาสฟิงซ์และช่วยให้มันโผล่พ้นขึ้นจากทราย นอกจากนี้บรรดานักวิชาการยังเชื่อกันว่าเคราที่ถักเป็นเปีย ซึ่งถูกสลักขึ้นจากก้อนหินและติดเข้ากับคางของมัน คือส่วนหนึ่งของการบูรณะมหาสฟิงซ์ของพระองค์ เคราดังกล่าวนี้หลุดลงสู่พื้นเมื่อสักช่วงเวลาหนึ่ง ก่อนที่เศษต่างๆ ซึ่งแตกกระจายของมันจะถูกค้นพบเมื่อปี 1817 ถึงคราวเสื่อมสภาพ หลังสมัยราชอาณาจักรใหม่อันเป็นช่วงที่ความหลงไหลต่อมหาสฟิงซ์ที่เคยฟื้นคืนชีพขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ได้ผ่านพ้นไป สิ่งก่อสร้างอัศจรรย์แห่งนี้ต้องจมปลักลงสู่ห้วงยามแห่งการถูกละเลยทิ้งขว้างอันแสนยาวนานอีกครั้ง และในครานี้ผืนทรายที่กลบฝังมันไม่เพียงแค่ถมตัวจนขึ้นถึงหัวไหล่แต่พะเนินสูงขึ้นจนกระทั่งศีรษะของมันกลายเป็นเพียงส่วนเดียวที่มองเห็นได้แต่แม้ในยามที่ประติมากรรมเอกชิ้นนี้ต้องตกอยู่ในภาวะกึ่งเป็นกึ่งตาย มันก็ยังคงสภาพแผ่อำนาจอิทธิพลในฐานะสิ่งสักการะในจิตสำนึกของผู้คนได้ บันทึกต่างๆจากศตวรรษที่ 12 และ 13 กล่าวว่าผู้คนท้องถิ่นได้ถวายเครื่องเซ่นแด่มหาสฟิงซ์เพื่อวิงวอนให้แม่น้ำไนล์ท่วมหลากและการเก็บเกี่ยวได้ผลดีขึ้น ส่วนในศตวรรษที่ 11 อันเป็นช่วงเวลาที่อียิปต์ถูกพิชิตโดยราชวงศ์ฟาติมิดและถูกสถาปนาเป็นเมืองหลวงแห่งรัฐอิสลาม ภายใต้ราชวงศ์ดังกล่าว อันเอลดริซี นักภูมิศาสตร์ชาวแอฟริกาเหนือ รายงานว่าเมื่อผู้ใดก็ตามมีความประสงค์ที่จะได้รับตำแหน่งฐานะหรือหน้าที่ทางการเมืองต่างๆในยุคสมัยนี้ คนเหล่านั้นก็จะเดินทางไปถวายตัวต่อมหาสฟิงซ์ อนุสาวรีย์แห่งนี้ยังสร้างความตื่นตาตื่นใจอย่างยิ่งยวดแก่บรรดาชาวยุโรปผู้ได้มาเยี่ยมชมมัน อันเดรเทเว นักสำรวจชาวฝรั่งเศสผู้แต่งบันทึกประสบการณ์เรื่องจักรวาลพรรณนาแห่งภูมิภาคเลอวอง บรรยายถึงมหาสฟิงซ์ในผลงานซึ่งถูกตีพิมพ์เมื่อปี 1556 ชิ้นนี้ว่ามันคือศีรษะของมหาอนุสาวรีย์ต่อมาในปลายยุคทศวรรษที่ 1790 หรือ 2 ศตวรรษให้หลัง นโปเลียนผู้นำกองทัพของตนเข้าต่อสู้กับกองทัพอังกฤษในอียิปต์กลับเกิดความหลงไหลต่อทั้งประวัติศาสตร์โบราณและแหล่งโบราณคดีต่างๆของดินแดนแห่งนี้ รวมไปถึงมหาสฟิงซ์ด้วยเช่นกัน มีเรื่องเล่าขานกันว่าเมื่อจักรพรรดิแห่งฝรั่งเศสองค์นี้ทรงทอดพระเนตรเห็นบรรดาพีระมิดและอนุสาวรีย์อันโออาแห่งนี้ พระองค์ทรงถึงกับต้องป่าวประกาศว่าประวัติศาสตร์นับหลายพันปีกำลังจ้องมองลงมาที่พวกเรา อียิปต์โบราณนั้นสร้างแรงบันดาลใจให้กับเหล่าผู้ติดตามของนโปเลียนอย่างมากโข จนเมื่อพวกเขากลับสู่ฝรั่งเศส ทหารเหล่านี้ก็ลงมือตั้งหน้าตั้งตาสรรสร้างงานเขียนขนาดความยาวหลายเล่มหนังสือ ซึ่งเล่าถึงประวัติศาสตร์ของมันอย่างครอบคลุม พร้อมด้วยการอธิบายพรรณนาอันละเอียดละออถึงความอัศจรรย์ทุกสิ่งที่พวกเขาได้ประสบพบเจอ แต่แม้ทั้งตัวพระองค์และเหล่าทหารจะหลงไหลคลั่งไคล้ต่ออียิปต์โบราณเพียงใด ช่วงเวลาที่พระองค์ทรงรบทัพจับศึกในดินแดนแห่งนี้ ก็กลับทำให้เรื่องเล่าเพ้อพกเกี่ยวกับจมูกที่หายไปของสฟิงซ์เรื่องหนึ่งผุดกำเนิดขึ้น เรื่องเล่าดังกล่าวครหาว่าเหตุที่มันต้องเสียจมูกและโฉมไปนั้น เป็นผลมาจากลูกกระสุนจากปืนใหญ่ของทหารฝรั่งเศส แต่ในความเป็นจริงแล้วจมูกของมันได้สูญหายไปตั้งแต่ก่อนที่นโปเลียนจะทรงยาตราทัพเข้าสู่อียิปต์เป็นเวลาอย่างน้อยหลายทศวรรษ ในหนังสือเรื่องหนึ่งจากปี 1755 ที่ชื่อว่าการล่องเดินทางสู่อียิปต์และนูเบีย ซึ่งเขียนโดยเฟรเดริก หลุยส์โนเดน นักสำรวจชาวเดนมาร์กผู้ไปเยือนฝรั่งเศสเมื่อปี 1737 ก่อนจะเดินทางต่อไปยังดินแดนมหาสฟิงซ์ในปีเดียวกัน ได้บันทึกรายละเอียดเกี่ยวกับการเดินทางของตนอย่างละเอียดในหนังสือเล่มดังกล่าว มีภาพร่างของมหาสฟิงซ์ที่ไม่มีจมูกรวมอยู่ด้วย นี่เป็นหลักฐานบ่งชี้ว่าเรื่องครหาที่กล่าวไปข้างต้นเป็นเพียงเรื่องหลอกลวง กระนั้นมายาคติซึ่งถูกหักล้างด้วยหลักฐานชี้มัดนี้กลับยังมีอำนาจต่อความเชื่อของคนบางกลุ่ม แม้เวลาจะผ่านมาอย่างยาวนานแล้วก็ตาม หลักฐานอันเป็นลายลักษณ์ของศาสนาอิสลามชิ้นหนึ่งระบุว่าจมูกของมหาสฟิงซ์ถูกทำให้หลุดออกจากใบหน้าของมันเมื่อปลายศตวรรษที่ 14 อันมาคิวริซีนักประวัติศาสตร์ชาวอียิปต์จากสมัยยุคกลางบันทึกว่ามูฮัมหมัดซาอิมอัลเดเออร์ผู้นับถือศาสนาอิสลามนิกายซูฟีรู้สึกขุ่นเคืองการบูชามันโดยคนท้องถิ่นทำให้เขาใช้ลิ่มกระเทาะจมูกของมันออกโชคร้ายไปกว่านั้นคราวของมันซึ่งหลุดออกจากการเสื่อมสภาพอย่างช้าๆไปตามกาลเวลารวมไปถึงเศษชิ้นส่วนของอวัยวะของสฟิงซ์ชิ้นนี้มาร์คเลนเนอร์นักอียิปต์วิทยาและผู้เชี่ยวชาญด้านมหาอนุสาวรีย์แห่งนี้เชื่อว่ามันถูกทำลายโดยตั้งใจและไม่เคยถูกพบอีกเลยสฟิงซ์ฟื้นคืนชีพความพยายามครั้งแรกต่อการขุดมหาสฟิงซ์ขึ้นจากผืนทรายนั้นประสบความสำเร็จเพียงเล็กน้อยแต่ในปี 1817 จิโอวานนี บัสทิสตา คาวิกเลียนักอียิปต์วิทยาชาวอิตาลีก็สามารถขุดย้ายทรายซึ่งฝังส่วนด้านหน้าของมันออกได้สำเร็จและเมื่อปลายศตวรรษที่ 19 หน้าอกแผ่นกว้างและอุ้งเท้ามหึมาของมันก็กลับปรากฏให้เห็นขึ้นอีกครั้งในยามที่ทศวรรษต่างๆดำเนินไปความสำเร็จเหล่านี้ก็รุดหน้าไปพร้อมกันจนในท้ายที่สุดเมื่อปลายช่วงทศวรรษที่ 1930 ผืนทรายอันเปรียบดังหลุมฝังศพของมหาสฟิงซ์ก็ถูกเคลื่อนย้ายออกไปจนหมดสิ้นทำให้ความยิ่งใหญ่ทั้งหมดของหนึ่งในสิ่งก่อสร้างชิ้นยอดที่สุดชิ้นหนึ่งของโลกแห่งนี้หลุดพ้นจากการถูกปกคลุมซ่อนเร้นนานนับหลายชั่วกันตั้งแต่ความสำเร็จในการฟื้นคืนชีวิตของมันในครั้งนั้นเหล่านักโบราณคดีก็ได้เริ่มขยายขอบเขตการศึกษาแหล่งโบราณคดีแห่งนี้อย่างลึกซึ้งมากขึ้นเพื่อขุดค้นเสาะหาบรรดาความลับอื่นๆที่ฝังตัวหลบซ่อนอยู่ลึกลงไปตัวอย่างเช่นทีมงานนักโบราณคดีจากศูนย์ศึกษาวิจัยอียิปต์แห่งสหรัฐภายใต้การนำของเลเนอร์บรรจงทำแผนที่ของกลุ่มประติมากรรมมหาสฟิงซ์ที่ทั้งละเอียดถี่ถ้วนและครอบคลุมทุกอาณาบริเวณของมันอันเป็นสิ่งที่ช่วยเปิดทางสู่ความรู้ความเข้าใจใหม่ๆเกี่ยวกับการสร้างอนุสาวรีย์แห่งนี้และยังเป็นผลให้การอนุรักษ์สามารถดำเนินไปได้ดีขึ้นทั้งหมดคือเรื่องราวที่นำมาฝากกันในคลิปนี้ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ ngthai.com อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดสารคดีดีๆแบบนี้ครับ